มารับแซนด์วิชที่เต็นท์หลวงปู่พุทธอิสระเราได้เลย
อาแซนด์วิชหลวงปู่ค่ะ เชิญค่ะแซนด์วิชหลวงปู่นะคะของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
อยู่ข้างหลังนี่ครับ
เชิญค่ะ
จะเตรียมอาหารให้
เอาเข้ามาใกล้ๆก็ได้
อีก
ไกลเหลือเกิน
เอาแล้วมารับ
ไกลเหลือเกินเนี่ยไม่
เอาเชิญค่ะมา
แซนด์วิชกันแล้ว
มาลูกอ่ะ
เข้ามาใกล้ๆหน่อยนะคะไม่มีงู
เอาแซนด์วิชหลวงปู่ค่ะเชิญค่ะ
เช้ามารับแซนด์วิชเลย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
แซนด์วิชกันก่อนนะครับมาแล้วแซนด์วิชเรามีเยอะ
เชิญค่ะ ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
เปลี่ยนได้ค่ะเปลี่ยนได้ค่ะ
แซนด์วิชที่เต็นท์หลวง
ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
เต็นท์เบอร์เก้ามาเลย
ค่ะ
ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
คนละชิ้นค่ะคนละชิ้นค่ะ
มารับเลย
อ้าวของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะเชิญค่ะ ของหลวงปู่นะคะลูก
มาแล้ว
อ่ะ
อ้าวของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ
เลย
เชิญค่ะ
ดูหน้าดูไส้ดูหน้าดิ
ได้คนละชิ้นค่ะเดี๋ยวเขาว่าให้เขามาค่ะ
ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ อ้าวเซ็นไว้หลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
เอาแล้วแล้วแซนด์วิชแล้วแซนด์วิชมาที่เต็นท์หลวง
เชิญค่ะเชิญค่ะ หมูหยองหมูหยอง
แยมมีแยมแยม
แซนด์วิชแล้ว
หมูหยอง หมูหยองค่ะ เอาของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ เอาเชิญค่ะทหารมาเอาเลยทหาร เอาของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะเชิญค่ะ เอาของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
มาเลยจ้ามาเลย
ได้ยังลูกเอาของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
มาแล้วแล้วแล้ว
เชิญค่ะลูก
เอาไว้เลยนะครับไว้เลยแซนด์วิชมาเลยมาที่เต็นท์หลวงปู่พุทธอิสระเลย
เปลี่ยนได้
เอาของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
นี่นะ ดักหน้าร้านเรายังไม่หมดเลยเลยเอา
เอาแซนด์วิชหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
ไปขาย
เชิญค่ะเชิญเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเลยเข้ามาใกล้ๆไปคนละชิ้นหนึ่งคนละชิ้นเดียวคนละชิ้นเดียว
ลงเอาไปเผื่อเพื่อนด้วยเอาแล้ว
คนละชิ้นเดียวค่ะคนละชิ้นเดียว
แซนด์วิชแล้ว
คนละชิ้นนะคะคนละชิ้น
มาเลยเข้ามาเลย เลยเลยแซนด์วิชแล้ว อ่ะได้ได้จับป้ามาเลย เอาแซนด์วิชแล้วแซนด์วิชแล้ว
แล้วทีนี้ไป
มารับแซนด์วิชที่เต็นท์หลวงปู่ได้เลยนะจ้ามาเลย มาเลยมาเลย มาแล้ว เอาร้อนร้อนร้อน เอาแซนด์วิชแล้ว ระวังร่มนะครับระวังจิ้มตากันนะครับร่มนะครับระวังด้วยแดดยังไม่ร้อนฝนยังไม่ตกไม่ต้องกางเยอะนะ
คนละชิ้นนะคะคนละชิ้นของหลวงปู่พุทธอิสระคนละชิ้น
เอาแซนด์วิชแล้วแซนด์วิชแล้ว มาด้านนี้เลยแซนด์วิชแล้ว
คนละชิ้นนะ คนละชิ้น
เอามาเลยครับแซนด์วิชมาเลยมาเลยมารับแซนด์วิชที่เต็นท์หลวงปู่ได้เลยยามเช้าไอ้ตัวเล็กมาแล้วมารับแล้ว อ้าวรับเลยรับแล้วเดินเลย มาแล้วแล้วแซนด์วิชอ้าวคุณป้าแซนด์วิชแล้ว เอายังไม่ได้มาเลยแซนด์วิชแล้ว
ของ
มารับที่เต็นท์หลวงปู่ได้เลยนะครับแซนด์วิชอ่ะรับไป รับแซนด์วิชจากเต็นท์หลวงปู่เลยนะครับเต็นท์เบอร์เก้าเต็นท์หลวงปู่นะครับเอาตัวเล็กเดินมาแล้ว เอาช้าๆมารับแซนด์วิชกันก่อนพี่เอ้ยมา ช้าๆหันว่างๆมาเบาๆครับแซนด์วิชเช้าๆเดี๋ยวไปหาโอนตินกาแฟด้านหน้ามาแล้วมารับแซนด์วิชไปก่อน แล้วแซนด์วิชอย่างดีเลยมาแล้วแซนด์วิชแล้ว เอาเดินมาเลยเดินมาเลย เอา เอาเลย เอาแซนด์วิชแล้วเอาแล้วแซนด์วิชแล้วเอามาแล้ว มาเลยแซนด์วิชแล้ว เช้าเช้านี้แซนด์วิชก่อนเลย เอาตัวเล็กรับแซนด์วิชแล้วเอายายเอา เอาแซนด์วิชแล้ว ใครที่จะทานแซนด์วิชมาที่เต็นท์หลวงปู่พุทธอิสระได้เลยเต็นท์เบอร์เก้านะครับพี่น้องตอนนี้แจกแซนด์วิชก่อนเดี๋ยวค่อย
เอาสตรอเบอรี่ไหมคะ
เอาจานเดิมอ่ะเอาตัวเล็กมาเข้ามาเอาแซนด์วิชแล้ว
เอาของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะเชิญค่ะยื่นมือมาเลย
อร่อยอร่อยแซนด์วิช เอามาเลย
ยื่นมือมายื่นมือเอาลูก
เอามาเลยครับแซนด์วิชแล้วแซนด์วิชมาที่เต็นท์หลวงปู่พุทธอิสระได้เลยนะครับยามเช้ามารับแซนด์วิช เอามาแล้วน้องมาแล้วเข้ามาแล้ว เอาแล้วแล้วน้องแล้ว น้องจ้าเอาแซนด์วิชแล้ว
ข้าวห้าสิบชิ้น
เอาเลยครับ มาแล้วแซนด์วิชมาด้านนี้เลย
แม่จ๋า
มาแซนด์วิชมา มาแล้ว
จ้าผู้หญิงนะครับข้างหลังเลยจ้า โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
ไปเลยครับมาแล้วได้กาแฟแล้วแซนด์วิชไป มา จะทานแซนด์วิชต้องโอวัลตินกาแฟไปหาด้านหน้าแต่ตอนนี้เรามีแต่แซนด์วิชแล้วเอารับเข้ามาขยับเข้ามา เดี๋ยวแป๊บนึง ขณะนี้เรากำลังแจกแซนด์วิชอย่างมันเมาเมามันมากเลย
แล้ววันนี้มีก๋วยเตี๋ยวแจกป่ะพี่
เอาเลยครับแซนด์วิชแล้วแซนด์วิชมาที่เต็นท์เบอร์เก้ามาแล้วจับให้ดีๆครับจับให้ดีๆแซนด์วิชแล้ว
หายไปเผื่อเพื่อนเปล่า
มาเลยนะครับใคร
เอาเผื่อเพื่อนไหม
มาที่เต็นท์หลวงปู่พุทธอิสระได้เลย เอาแล้ว
ของหลวงปู่พุทธอิสระ
เดินมาเลย
ของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ
พี่เหมียว พี่เหมียว พี่เหมียวอยู่ไหนวะ
ครับตอนนี้เราแจกแซนด์วิชก่อนนะครับ แซนด์วิชก่อน แล้วเราเอา แซนด์วิชไหม
เฮ้ย เห็นภาพมันรู้ โทษนะครับ
พี่อยู่กับผู้หญิงคนนี้แสดง
เป็นอย่างเงี้ย
คนละชิ้นนะคะคนละชิ้นนะคะ
แบบนี้แบบเต็มเลย
อ่ะลูกอ่ะ
มาด้านนี้เลยครับมารับ
ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
ทานครับน้ำร้อนครับทานครับน้ำร้อนครับทานครับน้ำร้อนน้ำร้อนทานครับน้ำร้อน
อันนี้หมูอันนี้หมู ของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ ลูกอ่ะรักเลยรักเลยไม่เป็นไรรักเลยรัก ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ อาลูกอ่ะ
เขาฝากมาครับเดี๋ยวเขามาเอาครับ
ของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ อ่าของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ ของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ ของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ
ชูมือมา
ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
ชูมือมาขอบคุณครับ
ของหลวงปู่ค่ะขอบคุณหลวงปู่นะคะหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ
อันนี้มันเผื่อให้เรา
ขอบคุณหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ ขอบคุณหลวงปู่นะคะของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ ของหลวงปู่นะคะขอบคุณหลวงปู่นะ ของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ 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 คนละหนึ่งคนละหนึ่ง คนละหนึ่ง
สามารถนำมาส่งให้ที่กองการที่
ขอบคุณนะคะขอบคุณหลวงปู่นะคะ
สามารถนำมาส่งที่กองการที่
ขอบคุณหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ ขอบคุณหลวงปู่นะคะขอบคุณหลวงปู่ค่ะของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ ของหลวงปู่ ของหลวงปู่ค่ะหลวงปู่ยืนอยู่ ของหลวงปู่นะคะ ขอบคุณหลวงปู่นะคะ อ่าของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ อ่าเข้ามาเลยยื่นมือมา เข้ามาเลยยื่นมือ
รับกันได้เลยนะจ๊ะ
ขายให้อร่อยขายให้อร่อย ขายให้อร่อยครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไอ้ใครเอา แซนด์วิชจ้าแซนด์วิช เอ๊ะเทตรงนี้นี่ดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจัดก๋วยเตี๋ยวเลย เอาเอาเส้นใส่ เอาเตรียมถ้วยมา เฮ้ยใครมาใส่ใส่ก๋วยเตี๋ยวดิ ยก ยก
หล่นแล้วหล่นแล้ว พี่ตาพี่ตา เอาบัตร ไอ้เบสเอาบัตรไปให้เฮียหมูตรงนี้หน่อยก่อนที่ของมาเข้าไม่ได้
เอาทำก๋วยเตี๋ยวนะ
เอาเดินมาเลยเดินมาเลย เดินมาเลยเดินมาเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทำน้ำกันนะ เดินมาเลยจ้าไปก่อน มาเลยจ้า เร็วเร็วเร็วยกมือ เร็วเร็วใกล้จะหมดแล้วจ้า ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาทานก๋วยเตี๋ยวน้ำนะจ๊ะ
ใกล้จะหมดแล้วจ้า
เร็ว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 
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ยกมือมาเลยเร็วเร็ว เร็วจะส่งตามมือเลยเร็ว เร็วเร็วเร็วนะจ๊ะ
เอาเอาเอาน้ำจิ้มมาไว้นี้
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะ
เอ๊ะตรงนี้เคลียร์ตรงนี้
เดินมาทางนี้
เอ้ยเอานี่มาก่อนเอากำลังมาก่อนเอากำลังมาก่อน น้ำเดือดครับน้ำเดือดสอนหน่อย เอา เฮ้ยไอ้ไอ้ถั่วงอกอยู่ไหนถั่วงอก
เดินเลยจ้าเดินเลย หมดยังจ้าหมดยัง
ไปนู่นนี่
เดี๋ยวค่อยมาทานก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับตอนนี้แซนด์วิชหมดแล้วเดี๋ยวมาทานก๋วยเตี๋ยวน้ำต่อนะจ๊ะตอนนี้แซนด์วิชหมดแล้วแป๊บนึงนะจ๊ะ
มาสองรอบเลยครับ
ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อย
ร้อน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 
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
ร้อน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 
ขอทางหน่อย
นี่เอาไว้ก่อนลงมาลงมาก่อน ฝาหม้อมาดิ
ผู้หญิงขยับมาทางนี้ครับเดี๋ยวทางนั้นเหลือผู้ชายเข้าไปผู้หญิงขยับมานี่หน่อย ผู้หญิงขยับมาด้านนี้ก่อนครับ
ใส่น้ำเลยใส่น้ำเลยใส่น้ำใส่น้ำตะเกียบ
เก็บอยู่แล้วครับ
เก็บอยู่นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
ดันดันดันหม้อมามือให้ดันดัน ครับ ปิดปิดให้นั่นเลยนะ ปิดปิดแก๊สเนี่ยแก๊สบนเนี่ยปิด มันมา ตามเข้าที่แล้ว
ให้เขาเอาน้ำมือน้ำมันมือคลุกน้ำมันหน่อย
เอามา เส้นมันติดก็โกยๆหน่อยลูก ได้อยู่นี่เลยได้อยู่นี่
เอามาตั้งมาตั้งมา
ตอนนั้นขยับไปหน่อยก็ได้มันไม่จำเป็นเออ
พอแล้วแจก
ไอ้ข้าวยกแอบดิ
รับด้านหน้าเลยนะฮะเครื่องปรุงด้านหน้าครับ
เขาปรุงเขาเองเขาปรุงเขาเองไม่ต้องไปตัก ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหน้ากลับเอามาข้างในเออจะได้ไม่เกะกะเขา
แจกเลยแจกเลย ดีเหมือนกันนั่นแหละ
ยังยังเอาไว้ก่อนต้องให้จบเป็นเรื่องๆยังไม่ต้องไปแข่งกัน เออฟังด้วย ไม่งั้นไม่แข่งกัน
มีแต่ไม่รู้มี
ให้ของคนมีกินคุณมีคุณค่าเราต้องรู้วิธีแจก
ซอยเล็กกับซอยใหญ่ ไปนี่ครับไปนี่ครับไปนี่ครับ
คนหยิบไว้มือหน่อยคนหยิบไว้มือหน่อย
เส้นเยอะไปฮะเส้นประมาณครึ่งเดียวเส้นประมาณครึ่งเดียว เส้นเยอะไป
ร้อนมา วางให้ห่างจากกันหน่อยเนี่ยมันไปรวมกันหมดแล้วคนไปอออยู่ตรงนั้นน่ะวิธีการแบบเอาเอาแยกมาจากกันเออนั่นแหละ อ่าจะได้มีช่องทาง
เล่นมือหน่อยเล่นมือหน่อย เส้นเบามือหน่อยเส้นเบามือหน่อย เบามือหน่อยเส้นเส้น
คนหยิบช้าไปเปล่า
เพ่ไปเพ่ไป เพ่เข้าไปให้ไวอย่างนี้
น้ำนี่น้ำอยู่นี่เขายังไม่ได้ใส่น้ำเลยบอก
เขาทานแห้งครับเขาทานแห้งครับใครทานแห้งหยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลยนะใครทานแห้ง ใครทานน้ำแน่น ครับ ทานซุปหนึ่งซุปนะครับทานแห้งหนึ่งแห้งถ้าไม่ทานแห้งก็ไม่ต้องซุปนะครับ
น้ำส้มมีไหมตรงนั้น
เดียว เส้นเล็กชิ้นปลา เส้นเยอะไปเส้นครึ่งเดียวพอเส้นครึ่งเดียว
เส้นเยอะมีคนหนึ่งครับเดี๋ยวอะไรไม่มีน้ำส้มวะ
แห้งมันเดินออกนะครับ
ช่วยลุมเส้นเลยครับยืนอยู่นั้นนะครับ ครับผม
พอแล้วเธอบอกว่าจะเยอะ
ร้อนร้อนจับได้ปุ๊บปล่อยเลย พี่เอาน้ำปลาด้วยป่ะ น้ำปลา
น้ำปลาด้วยครับเอาให้ครบครับ
เนี่ยนะ
เอาไปเลยขวดเลย
ยกไปทีเดียวเลยครับอย่ายกไปหลาย
ขวดเลยเทเทเข้าไป
เอาถาดเพิ่มไปเลย พี่ขอถาดเพิ่มไปเลย
กระเทียมเจียวเนี่ย
นี่ไงพี่
กระเทียมเจียวใส่
คลุกกับเส้นมันเนาะ
ไม่เอาเทียมเจียวโรย
เอาไหม
เอาเอาใส่ถาดไปดิถาดเลย เอากระเทียมเจียว เนี่ย ใส่ถาดเลย ใส่ถาดให้เขาเขา คือพี่สั่งเดี๋ยวผมทำเองผมใส่เนี่ยพี่ทำนั้นก่อน มันจะมามาไม่เยอะ
กลัวใหม่ทุกวันนะไม่ต้องกลัว กลัวนี่คั่วใหม่ทุกวัน
นิ่งครับนิ่งนิ่ง
นี่ กลัวทั่วใหม่ทุกวันไม่ต้องกลัวเลย
นี่เดี๋ยวเช้านี้แฟนคลับรออยู่ว่าวันนี้ทำอะไร มาด้วยแล้วเข้ามาที่ครัวปูเนี่ย เช้าก็เล่นแฟนคลับไปรอบแล้วเห็นป่ะล่ะ ฮะ
รอให้แฟนคลับ
นี่นี่ถ้าเกิดโทรมาหานี่เอาโทรศัพท์ไปเลยนะเดี๋ยว เปิดโฟนเลย ให้มันรู้กันไปเลย เข้าใจว่าเช้าเนี่ยมันเหนื่อยมันหงุดหงิดไม่อยากตื่นอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าใจไหมอย่ามากวนเช้าๆอ่ะเข้าใจไหม
ฝากบอกแฟนคลับไปฝากบอกแฟนคลับ
ฝากบอกแฟนคลับว่าเช้าๆอย่ากวนมันเหนื่อยเข้าใจไหม
เอาน้ำส้มขึ้นมาให้ด้วย
ยืนตั้งแต่สองแปดโมงยันสองทุ่มอ่ะ นี่ทำงานไม่ใช่นักเรียนคีย์บอร์ด อารมณ์เสียเลย
ตรงไหนแม่ ใครเห็นถุงมือบ้าง
ขาดกระเทียมเนี่ย
เตรียมโรยนู่นเข้าไม่ได้ต้องให้คนลงแล้วมาส่งให้
กูไม่ stream stream จากจากบ้าน
ใครจะเข้ามาก็ได้แต่ออกมาให้ด้วยแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เออมีสีสันเลยเนี่ยพอได้
เอามาทั้งกล่อง
น่ากินไหมครับ น่ากินไหมครับ
เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวปลาครับอร่อยอร่อย
อย่าเพิ่งใส่ชะลอดูด้วยไม่ใช่บังใส่ไป
ครับ
มันไล่เราอ่ะ มันไล่เราเล่เล่เล่แบบเออจะเอาของ ไม่รู้อะไรอะไรไม่รู้ ทางเดินบอกเออจะเอาของ
ทำไมชะลอครับ กูบอกให้เราหยิบให้ให้นั่นก่อน มัน
ค้างเยอะค้างเยอะ
ค้างมันค้าง